สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วจ้าพาเขาเควกแล้ววันนี้จะเฮ็ดเป็นเมนูทอดมันนะจ้าทอดมันหมูเนาะ มาเฮ็ดไปนำกันจ้าวัตถุดิบก็สิบอกไปในคลิปเลยเนาะแล้วก็จะมีเป็นหมักเผาวจ้ะนี่ก็จะเป็นหมูสับ หมูสับจ้ะ ตามด้วยไข่ไก่นะจ้า แล้วก็จะมีพริกแกง อัตราส่วนนี่คือก้อยกะเอาเด้อจ้าทุกคน กะเอา ปริมาณมากปริมาณน้อยกะกะเอาเลยจ้ะ ตามด้วยใบมะกรูดจ้ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยเนาะ
Skal det her den, vi hænger op? Når der er gået en dag og en anden dag og tredje dag, Jakob.
รสดีจ้า
Hvor er den nu? Den skal hænges op, Jakob.
เกลือ กับสารแทนความหวานแทนน้ำตาลนะจ๊ะ เราก็จะขยำขยำเลย ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะไผจะใส่แป้งทอดก็ได้เนาะจ้ะแป้งสาลีเนาะแต่ว่าก้อยบ่ใส่จ้ะ
Der er gået mandag, tirsdag, onsdag, fredag, torsdag, fredag.
จ้ะทุกคนแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปปั้นลงทอดกันจ้า จ้าทุกคนก็จะตั้งกระทะเนาะสำหรับทอดจ้ะรอให้น้ำมันร้อนเดี๋ยวเราจะปั้นลงทอดกันจ้า จ้าทุกคนน้ำมันมันก็ร้อนแล้วเราก็ปั้นลงทอดเลยนะจ้า ก่อนประมาณสักนี้แล้วจ้ะ ทอดมันหมูสูตรนี้จะออกหวานนำนะจ้ะออกหวานนำเค็มตามเนาะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่แซ่บเลยจ้ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ก้อยมัก คักตอนไปอยู่บ้านเนาะอยู่เมืองไทยยายเฮ็ดสู่กินจ้ะ จ้ะยายกับแม่เฮ็ดสู่กิน เราก็จะรอให้มันสุกเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็จะกลับด้านกันเนาะ อ๋อกลับด้านเด้อจ้ะ
Og jeg fik
มีพื้นที่ว่างเราก็ปั้นลงทอดเรื่อยๆเนาะจ้ะ
Mig
จ้ะเราก็เอาออกเนาะนี่ก็สุกแล้วเราก็เอาออก อันใดที่มันสุกเหลืองสุกแล้วเราก็เอาออกนะจ้ะ จ้าเฮาก็ปั้นอันใหม่ลงทอดนะจ้าก้อยก็จะทอดไปจนกว่ามันหมดแล้วเฮามาเบิ่งกันตอนทอดเสร็จแล้วกันจ้า จ้าทุกคนทอดมันหมูของก้อยก็เสร็จแล้วเนาะก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจมาจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย